เจ้านายหน่อยสิมา
เอาว่าสวยๆอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณครู
หนึ่งสองสาม
ป้าดลูกหลาคือดังแถเพราะว่าอันแม่จินเบิ่งตลอดเด้ซื้อหยังลูกซื้อหยัง
ชื่ออะไรคะลูก
ซื้อหยัง
พูดดังๆลูก
ไม่ต้องเขินหรอก
คือได้แม่งาม
เขาจะเป็นนักร้องดังเหมือนแม่จิน
คือได้แม่งามแท้ ฮะแม่ก็งามลูกก็งาม อันขออนุญาตนะคะ วันนี้เขามาดูลูกสายพวกลูกสาว
ค่ะ
ตอนแรกๆตอนแรกๆอ่ะแดดดีดี
แม่นบ่ค่ะหนูมาหอดฝนตก
แม่ฝนมาเลย
ไว้น้ำเจ้าหน้าเนาะ
ค่ะเออจะ แตกตื่นกันเลยว่า
เออ
ค่ะ วันนี้มาถ่ายงานเพลงอัน
ไป เป็นไงคะแม่
เดี๋ยวซื้อเพลงคุณแม่คิดกัน
รักสลายที่งานใหม่
คุณแม่คิดก่อนเด้อซื้อเพลงคุณแม่ลืม
โอ้ยเดี๋ยวจะเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวว่าอย่าจะบอกเขาสิรู้ว่าเขาอายุ รักสลายที่งานไหม
รักษาที่งานไหม
รักสลายที่งานไหม
หนูมักหมองหนึงแม่
มองไหนลูก
กินขนมน่ะแม่
เอาละลูก
จะได้มันมีทอนเหมือนบ้านกินขนมนั่นแม่
โอ้เพิ่นมากินขนม
สะอ่อน มันเป็นตาหากแหมมันเป็นทอนที่แบบว่าเอาคนหลักกสิจำได้ท่อนนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่
ก็อุตส่าห์เพิ่นให้เกียรติมากนะคะมื้อนี้ต้องขอบคุณแม่แพรวขอบคุณบอสแพรวด้วย แล้วก็น้องนาริตะ แล้วก็น้องเพลง แล้วก็น้องๆทุกคนทีมงานนะคะ วันนี้รถนี่ไม่ได้ขนมาคันเดียวนะคะ อยู่ที่บ้านยังมีเยอะอยู่นะคะ วันนี้ขนรถหรูมากลางทงหน้าเลยค่ะ สังเกตว่าค่ะ กลางทงหน้าได้ค่ะรถแพงๆก็สิตอนแรกนึกว่ารถตำรวจว่ะ
บ่รู้แม่บ่รู้บ่รู้ บ่แพงบ่แพงรถ
ตอนแรกนึกว่าเป็นรถตำรวจมาอุ้ยผู้ใดเฮ็ดหยังผิดบ่สู
แม่อย่าว่ารถหรูมันคุ้นๆ
เป็นหยัง อ๋อมันบ่ได้เกี่ยวกับเฮาตัว ค่ะ
เนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็
เนื้อหา
เนื้อหาก็คือเพลงรักสลายที่งานใหม่นี่ก็คือ อกหักแหละเนาะอกหักคือเก่าเพราะว่าส่วนมากของเฮาสิอกหักเพราะเฮาเป็นคนขี้ร้าย ใช่ไหมอกหัก
รักสลายก็ต้องรักก็ต้องสลาย
นักแสดงเราเป็นยังไง
รักสลายที่งานใหม่งานใหม่ขอนแก่นปีนี้นี่ปกตินะคะ ก็จะมีผู้บ่าวมาด้วย แต่ปีนี้ไม่มา
ค่ะ ไม่มา
มาคนเดียว
เพราะว่าโสด
ค่ะ โสดบริสุทธิ์
นักแสดงของเพลงนี้มีใครบ้างนะครับ
อะไรลูกจ้ะ นี่เพลงนี้
เห็นว่าจากต่างประเทศ
มีน้องเพลงให้เกียรติมา featuring กับแม่จีนนะคะ แล้วก็มีสาวพรเนาะเป็นเส้นเรื่องใช่ไหม
อ๋อ
สาวพรแล้วก็บ่าวแม็กด้วย
อ๋อ
เขาถ่ายไปแล้ว
อ๋ออ๋อ ค่ะ
แล้วก็มี
ทีมลาคำอาย
พี่พิมพ์ฟ้าเธอเน็ตไอ
หลายค่ะ
เน็ตไออะไรนะ
เน็ตไอดอล
เอาเด้า
ไม่ต้องบอกว่าแม่น่ะให้เกียรติน้องให้มาร่วมงาน
โอ้ยเชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าจริง
ขอบคุณค่ะ
ๆ แล้วเนี่ย ต้องขอบคุณจากใจอีหลีตั้งแต่แรกเลยที่ติดต่อน้องลาไป
ค่ะ
เพิ่นบ่ปฏิเสธเลยตั้งแต่บิ๊กยูตั้งแต่แพ้วยูนะคะ
ยินดีค่ะโอ้ยดีใจดีใจ
พอโทรไปปุ๊บก็บอกเปิดไฟเขียวจนวันนี้ก็ให้มาร่วมงานเป็นเกียรติ
ค่ะค่ะ ให้มาละเนาะศิลปินแห่งชาติได้เนี่ยนะ
โอ้ยอย่าว่าให้ฉัน
เอาก็แม่นตัวละเนาะเกิดมาก็ได้ยินโหลด
ค่ะ
แต่เกิดมาก็ได้ยินโหลดจินตหราพูนลาภแต่ว่ากับบ่เฒ่ายังคือเก่าอยู่
จังสีเว้าถือใจ ค่ะ
<laughs>
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ สาธุลูกสาธ
ทั้งลูกสาวน้อยเป็นเด็กดีนะคะ
ุ
เด็กดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็คือสิปล่อย MV ประมาณวันที่ 15 ที่จะออกนะคะ
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเด้อ
รวดเร็วทันใจ
วัดเต็มกองถ่ายเลย บ่มีอำเภอจักหน่อย
เออ
คือว่าลูกสาวบ่ได้ขึ้นเวทีติลูกขึ้น
บ่เคยลำสอดแจ้ง แม่พาลำสอดแจ้งมา ไปเบิดเลยเสียง
ค่ะ
แต่ละคน
บ่เป็นหยัง สู้ๆ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทีมถ่ายทำ ขอบคุณทีมแม่จินนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มีอะไรก็ยินดีรับใช้เสมอ
เช่นกัน เช่นกันค่ะ ขอบคุณ ขอบใจมากที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับพี่จินในวันนี้ ขอบคุณเจ้านายน้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ด้วยลูก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีอันเขา
ไม่ขอนแก่นแสนปวดใจ รักสลายไปสิ้น น้ำตา